ชมคะไปดูการประกาศเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ที่มีการประกาศเตือนนะคะ พื้นที่ภาคใต้ 7 จังหวัด ให้เตรียมรับมือกับพายุไซโคลนยาอาสนะคะ ที่จะส่งผลกระทบกับฝนที่จะตกหนักตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคมนี้ค่ะ โดยกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ได้ออกประกาศเตือนพายุไซโคลนยาอาสค่ะ บริเวณอ่าวเบงกอลฉบับที่ 4 ค่ะ โดยระบุว่าเมื่อเวลาตีหนึ่งนะคะ พายุไซโคลนยาอาสบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนค่ะ ที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ ซึ่งอิทธิพลของพายุลูกดังกล่าวนะคะ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศอินเดียตอนบน ในช่วงวันที่ 26 ถึง 27 พฤษภาคมนี้ค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้ในช่วงระหว่างวันที่ 25 ถึง 29 พฤษภาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และก็อ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นค่ะทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ตั้งแต่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต แล้วก็กระบี่ ฉะนั้นขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้นะคะ ในจังหวัดดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสมในบางพื้นที่สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามันนะคะ ก็จะมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูงประมาณ 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรค่ะ ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ขณะที่อ่าวไทยตอนล่างนะคะ ก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ฉะนั้นก็เลยฝากไปถึงชาวเรือนะคะ หรือว่าผู้ที่ทำอาชีพประมง บริเวณทะเลอันดามันควรจะงดเว้นการเดินเรือ ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยค่ะ ก็ยังสามารถที่จะออกทำการประมงได้ แต่ว่าก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง ซึ่งก็ฝากไปถึงประชาชนนะคะ ในพื้นที่ดังกล่าวติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็สามารถติดตามข้อมูลนะคะ ข่าวสารการประกาศเตือนภัยนะคะ ต่างๆ ได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศค่ะ 1182 ตลอด 24 ชั่วโมง ชมคะไปดูการประกาศเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ที่มีการประกาศเตือนนะคะ พื้นที่ภาคใต้ 7 จังหวัด ให้เตรียมรับมือกับพายุไซโคลนยาอาสนะคะ ที่จะส่งผลกระทบกับฝนที่จะตกหนักตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคมนี้ค่ะ โดยกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ได้ออกประกาศเตือนพายุไซโคลนยาอาสค่ะ บริเวณอ่าวเบงกอลฉบับที่ 4 ค่ะ โดยระบุว่าเมื่อเวลาตีหนึ่งนะคะ พายุไซโคลนยาอาสบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนค่ะ ที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ ซึ่งอิทธิพลของพายุลูกดังกล่าวนะคะ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศอินเดียตอนบน ในช่วงวันที่ 26 ถึง 27 พฤษภาคมนี้ค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้ในช่วงระหว่างวันที่ 25 ถึง 29 พฤษภาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และก็อ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ตั้งแต่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต แล้วก็กระบี่ ฉะนั้นขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้นะคะ ในจังหวัดดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสมในบางพื้นที่ สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามันนะคะ ก็จะมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูงประมาณ 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรค่ะ ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ขณะที่อ่าวไทยตอนล่างนะคะ ก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ฉะนั้นก็เลยฝากไปถึงชาวเรือนะคะ หรือว่าผู้ที่ทำอาชีพประมง บริเวณทะเลอันดามันควรจะงดเว้นการเดินเรือ ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยค่ะ ก็ยังสามารถที่จะออกทำการประมงได้ แต่ว่าก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง ซึ่งก็ฝากไปถึงประชาชนนะคะ ในพื้นที่ดังกล่าวติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็สามารถติดตามข้อมูลนะคะ ข่าวสารการประกาศเตือนภัยนะคะ ต่างๆ ได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศค่ะ 1182 ตลอด 24 ชั่วโมง